ทะเลทะเลทะเลก็มีชีวิต นี่นะสดๆนะคะ ประมาณนี้อยู่ทะเลอยู่กับเรือลำใหญ่ๆ เก็บภาพเรือ เรือใหญ่ที่ไทย เรือทหาร อ่า ชื่อนี้เลยนะคะ ซิมิลัน เรียบร้อย เสร็จแล้ว เปลี่ยนที่ใหม่ไปอีกค่ะ เปลี่ยนที่ใหม่อีก ไปเรื่อยๆ วันนี้คุ้มมาก สุดคุ้ม เก็บภาพไปเรื่อยๆ ตัวดำหัวหยงไม่เป็นไร ป้า